สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านเฉาก๊วยคนชนนะครับ เฉาก๊วยทำเองนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ กำลังจะไปสำนักงานสรรพากรอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ หรือสำนักงานสรรพากรภาคห้านะครับ ซอยนี้ก็เลี้ยวเข้าไปวัดใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกท่าเกวียนนะครับ ซ้ายนี้ก็ไปโรงพยาบาลชลเวชนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ซ้ายมือนี้เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ หัวมุมขวามือนี้ก็เป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ เลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะครับ ซอยลาดวิถีนะครับ ก็เป็นซอยแรกของซอยคล้องจองจังหวัดชลบุรีนะครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ ซอยนะครับ ก็เริ่มแรกก็ชื่อซอยราชวิถี ซอยที่สองก็ศรีบัญญัติ รัฐพดุง บำรุงเขต เจตประชา ทิคามาก ภาคมหัน จันสถิต พิสถาน บ้านลำพู คูกำพล กลป้อมค่าย บ่ายพลนำ สำราญราช ชาติเดชา ท่าเรือพลี ศรีนิคม ปฐมวัย ไกรเกรียงยุค สุขนิรันดร์ เสริมสันติ อดิเรก เอกวุฒิ อุทยาน ทานที ปรีดารม ชมสำราญ ย่านโพทอง คลองสังเขป เทพประสาท ราชประสิทธิ์ จิตประสงค์ จงประสาน และซอยสุดท้ายซอยเทศบาลสมมุตินะครับ เพื่อนๆอยู่ซอยที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ นี่ครับ มาถึงท้ายซอยแล้วนะครับ ก็มาโผล่ตรงสนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ของเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ขวามือนู้นก็เป็นสวนตำหนักน้ำนะครับ ก็ไปวิ่งเล่นได้นะครับ ตึกสูงๆนี้ก็เป็นตึกศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ตรงนี้ก็ลงไป สะพานใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้ามีงานสำคัญสำคัญก็ชอบมาจัดตรงนี้นะครับ เช่น งานวิ่งควายนะครับ ก็จัดตรงนี้นะครับ งานหน้าศาลประจำปี ก็จัดขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงข้ามนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนตำหนักน้ำนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ สำนักงานสรรพากรภาคห้า หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเมืองชลบุรีหนึ่งนะครับ ก็หาที่จอดรถเครื่องนะครับ รถยนต์ก็จอดข้างฟุตบาทนะครับ ส่วนรถเครื่องก็ จอดบนฟุตบาทเลยนะครับเนี่ยครับ ก็ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปจอดได้เลย โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ